คลิปนี้พามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามแพ้ให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนิดที่เรียกว่าหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวลุ้นกันใจหายใจคว่ำนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซีวีลีก 2024 ที่เวียดนามหลังจากที่เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยประเดิมสนามนัดที่ 2 เอาชนะฟิลิปปินส์ไปแบบขาดลอย 3-0 เซตในขณะที่เวียดนามเอาชนะอินโดนีเซีย 3-0 เซตเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเกมนี้โค้ชยะจัดผู้เล่นลงสนามชุดเดียวกับ 2 แมตช์แรกประกอบด้วยชัชชุอรโมกศรีพิมพิชยาอัชราพรหัตถยาทัดดาวกัปตันทีมพรพันธ์และปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระในเซตแรกนะครับทีมชาติไทยออกสตาร์ทได้เหนือกว่าทั้งบอลหัวเสาสลับกับบอลเร็วทำแต้มได้ต่อเนื่องแม้ว่าเวียดนามจะใช้ทานทิทานทุยกัปตันทีมเป็นตัวหลักทำแต้มแต่จังหวะการรุกยังไม่ดีพอส่งผลให้ทีมชาติไทยเอาชนะไป 25-18 นะครับเซตที่ 2 เวียดนามทำได้ดีกว่าส่วนไทยนั้นบอลแรกยังไม่ดีเล่นผิดพลาดกันหลายจังหวะทำให้เวียดนามเอาชนะไป 29-27 เซตที่ 3 ครับเวียดนามมีความมั่นใจมากขึ้นโดยอาศัยลูกตกจากตู้เย็นเล่นงานทีมชาติไทยและสามารถเอาชนะไป 25-23 เข้าสู่เซตที่ 4 ครับเวียดนามยังอาศัยลูกตบจากตู้เย็นแต่ว่าทีมชาติไทยของเราก็สามารถเรียกความมั่นใจกลับคืนมาและสามารถเอาชนะไปที่ 25-21 ส่วนเซตสุดท้ายครับเซตที่ 5 เป็นเซตที่บีบหัวใจกองเชียร์จริงๆผลัดกันนำแต่ว่าทีมชาติไทยของเราก็เล่นได้อย่างเหนียวแน่นทำแต้มที่ 14 ได้ก่อนนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปที่ 15-13 จบเกมเอาชนะไป 3-2 เซต 25-18 27-29 23 25 25-21 แล้วก็ 15-13 ทำให้ไทยชนะ 3 นัดรวดมี 8 คะแนนส่วนเวียดนามชนะ 2 แพ้ 1 มี 7 คะแนนฟิลิปปินส์ชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 คะแนนและอินโดนีเซียแพ้ 3 นัดรวดไม่มีคะแนนเกมนี้ต้องยอมรับว่าทีมชาติเวียดนามพวกเขามาดีจริงๆนะครับแต่ว่าก็ต้องชื่นชมนักกีฬาของเราจริงๆที่ช่วยกันเล่นและอาศัยประสบการณ์ที่เหนือกว่านะครับทำให้สามารถกลับมาเอาชนะเวียดนามไปสำหรับโปรแกรมในสนามที่ 2 นัดที่ 4 จะแข่งขันที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยนะครับในวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 สิงหาคม 2567 ภายหลังจากจบเกมนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันว่าพวกเขาจะว่ากันอย่างไรบ้างชาวเวียดนามคนแรกนั้นเขาบอกว่าน่าเสียดายที่อยู่ๆเราก็พลาด 2 คะแนนสุดท้ายในช่วงท้ายเซตตกใจจนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยชาวเวียดนามคนถัดมาครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าล่าสุดตู้เย็นเล่นได้ดีมากนั่นเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมรอโฟทีหายดีเราจะมีนัดกับไทยอีกครั้งจากคอมเมนต์นี้ครับชาวเวียดนามคนถัดมาได้เข้ามาตอบว่ามาลุ้นเหรียญทองในซีเกมครั้งต่อไป ส่วนอีกคนเขาเสริมว่าถ้าโค้ชคนนี้ยังคุมประเทศไทยฉันคิดว่าเวียดนามอาจจะมีโอกาสแต่ใครจะรู้ว่าปีหน้าจะเป็นแบบนี้ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนถัดมาครับมีแรงจูงใจที่จะต่อสู้กับไทยมากขึ้นถ้าเล่นแบบวันนี้โดยเฉพาะในเซตที่ 2 3 และ 5 เชื่อว่าวันโค่นล้มไทยอยู่ไม่ไกล ชาวเวียดนามคนถัดมาเยี่ยมมากเราเล่นได้อย่างสูสีกับประเทศไทยมอบแมตช์ที่ยอดเยี่ยมให้กับแฟนๆของเรา ต่อมาครับในเซตที่ 5 เป็นความผิดพลาดของโค้ชที่ใช้เงียดอันทำให้ไม่สามารถป้องกันได้และแพ้ไทย คอมเมนต์ถัดมาครับน่าเสียดายยอมรับว่าไทยเก่งจริงๆแต่การโจมตีของตู้เย็นนั้นมันก็ยอดเยี่ยมมาก คนต่อมาครับเขาบอกว่าตู้เย็นประสบปัญหามากมายเมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเพศของเธอตอนนี้เขาแบกทีมคนเดียวและพยายามอย่างเต็มที่เสมอทีมเวียดนามมีโอกาสเอาชนะไทยได้เสมอยินดีกับทีมของเรายังเหลือสนามที่ 2ฉันจะรักทีมหญิงเวียดนามตลอดไป ถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่ามันช่างน่าเสียดายถ้าในเซตที่ 5 บอลแรกของเราดีขึ้นอีกนิดเราอาจจะชนะแต่วันนี้สาวๆก็เล่นได้ดีมากกี่ปีมาแล้วที่พวกเราไม่เคยเล่นได้สูสีแบบนี้กับประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาครับไทยมีความกล้ามากในขณะที่เวียดนามมีความพยายามอย่างหนักหวังว่าครั้งต่อไป 4T จะหายดีชาวเวียดนามคนถัดมาบอกว่าการแข่งขันอันน่าทึ่งของทีมเราสร้างความยากลำบากให้กับประเทศไทยมากมายแต่พวกเขายังคงกล้าหาญกว่าถัดมาครับสุดท้ายประเทศไทยก็เอาชนะทีมเวียดนามได้อย่างยากลำบากเช่นกันเราเล่นได้ดีมากและสูสีกับทีมไทย คอมเมนต์ถัดมาครับหลังจากที่ 4T หายจากอาการบาดเจ็บแล้วถ้า 4T รวมตัวกับตู้เย็นประเทศไทยเราคงมีเรื่องให้คุยกันอีกมากมาย ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าฉันขอโทษตัวจบสกอร์ในตำแหน่ง B1 ของเราอ่อนแอเกินไปมันนานมากแล้วที่เราเคยเล่นกับทีมชาติไทยอย่างสูสีและลากยาวไปถึงเซตที่ 5คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสะท้อนถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่มีใครโทษนักกีฬาอีกต่อไปทุกคนก็เคยทำผิดพลาดบ้างในบางครั้งไทยยังมีสภาพจิตใจที่ดีหวังว่าเวียดนามจะชนะในสัปดาห์ที่ 2ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาครับโฟทียังไม่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บไม่เช่นนั้นไทยจะต้องร้องไห้อย่างแน่นอน ส่วนคนถัดมาเขาบอกว่าถึงแม้จะโชคไม่ดีที่แพ้2-3แต่เราก็ดีใจมากเพราะต่อจากนี้เวียดนามจะเล่นได้อย่างสูสีและเท่าเทียมกับไทยนัดนี้คงทำให้แฟนชาวไทยพูดถึงกันอย่างมากแน่นอน คนถัดมาครับเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามเราสร้างประวัติศาสตร์เพราะเราชนะประเทศไทย2เซต คนถัดมาครับเขาบอกว่ายินดีด้วยทุกคนเวียดนามเราสู้แบบนี้ก้าวหน้ามากหวังว่าทีมของเราจะเอาชนะไทยได้ในอนาคตอันใกล้นี้เช่นเดียวกับชาวเวียดนามคนถัดมาครับเขาบอกว่าน่าเสียดายอีกหน่อยเวียดนามจะได้กินหม้อไฟไทยแล้ว ส่วนคนถัดมาครับไทยปล่อยให้เห็นว่ารูปแบบการต่อสู้และกำลังคนของเวียดนามเป็นอย่างไรจึงต้องการตอนจบที่เรียบง่าย จากคอมเมนต์นี้ครับชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้ตอบกลับไปว่าผู้เล่นไทยตัวหลักของพวกเขาแก่แล้วผู้เล่นอายุน้อยไม่มีประสบการณ์พวกเขาเก่งกว่าเพราะพวกเขาส่งผู้เล่นไปต่างประเทศเพื่อฝึกซ้อมแต่เราสามารถมั่นใจได้ว่าจะสามารถเอาชนะไทยได้ถ้าไม่สนับสนุนเราก็อย่าพูดเรื่องไร้สาระ ถัดมาครับเป็นแมตช์สุดมันครั้งแรกที่สาวๆเล่นกับทีมชาติไทยได้ถึง5เซต คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหลังจากเซตแรกไทยก็คิดว่าจะเล่นกับเวียดนามได้ง่ายๆแต่ใครจะคิดว่าเวียดนามจะทำให้ไทยแพ้ไป2เซตมันน่าเสียดาย ต่อมาครับน่าเสียดายที่น่าเสียดายยิ่งกว่าคือต้องเล่นกับไทยในเซตที่5 9ที่1ยังคงเป็นเรื่องสภาพจิตใจที่ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อผู้เล่นของเราแต่ไม่เป็นไรเราทำดีที่สุดแล้วและดีกว่าทุกแมตช์ที่เคยเจอกับไทยมาพยายามทำให้ดีที่สุดในสนามที่2เราจะเป็นแชมป์ ต่อมาเป็นการแข่งขันที่ดีเวียดนามสู้กับไทยได้ดีมากรอวันที่ 4T คืนฟอร์มการชนะไทยนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ คนต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าวันนี้ทีมเล่นได้ดีมากชมเชยพวกคุณแต่ความผิดพลาดของโค้ชทำให้พ่ายแพ้อย่างน่าเสียดายคนนับล้านใครๆก็รู้ว่า 4T ฟอร์มไม่ดีเล่นไม่ได้แต่โค้ชก็ยังสุ่ม4สุ่ม5ให้เขาเข้ามาวันนี้ถ้าส่งวีทียื้อกวิงลงสนามตั้งแต่ต้นเวียดนามจะเอาชนะไทย3-1 เซต ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับประเทศไทยยังคงอยู่อีกระดับจุดอ่อนหลักของเวียดนามคือบอลแรกและการจ่ายบอลที่แม่นยำไทยมีการจ่ายบอลที่เร็วและแม่นยำมากเมื่อเรารู้ก็สายเกินไปที่จะบล็อกพวกเขาหวังว่าในอนาคตเราจะลดช่องว่างกับคนไทยให้แคบลง คนถัดมาครับเขาบอกว่าน่าเสียดายนิดหน่อยแต่ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมเวียดนามที่เล่นได้ดีมากในวันนี้โดยเฉพาะผู้ที่ทำคะแนนหลักคือตู้เย็นจากนี้ไปเวียดนามจะเล่นสูสีกับไทยเมื่อเผชิญหน้ากันในสนามที่2เวียดนามจะเอาชนะไทย ต่อมาครับเวียดนามน่าจะจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลกระชับมิตรระดับนานาชาติหลายรายการอย่าลืมชวนไทยเพราะถ้าเชิญไทยก็จะสะสมประสบการณ์มากขึ้นเพื่อให้เวียดนามได้เรียนรู้ประสบการณ์ด้วยตัวของมันเองถัดมาครับน่าเสียดายนิดหน่อยแต่ก็สร้างแรงกดดันให้ไทยด้วยเช่นกันไทยต้องระวังโมเมนตัมดังกล่าวเร็วๆนี้เวียดนามจะชนะและคอมเมนต์สุดท้ายครับเขาบอกว่าเมื่อมองในสนามใครๆก็มองเห็นชัดเจนความแข็งแกร่งทางร่างกายของเราด้อยกว่าทักษะแท็กติกของเรายังไม่ดีเท่าพวกเขาเพิ่มอาหารบังคับเหมือนกับฟุตบอลในสมัยของมิสเตอร์ปาร์คลองจ้างโค้ชชาวญี่ปุ่นจากนั้นเพียง1ปีให้หลังเราจะชนะประเทศไทย แล้วทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับที่ได้เข้ามาพูดถึงการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามนะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยดูจบแล้วก็อย่าลืมค่ามาม่าค่าปลากระป๋องให้กับแอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ